FIX INK Channel สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก FIX INK Channel นะครับวันนี้เรามานะครับรีวิว นะครับแนะนำเครื่องพิมพ์ UV ไว้นะครับรุ่น Jet นะครับก็คือเป็นรุ่นพิเศษนะครับซึ่ง จัดทำขึ้นมาสำหรับลูกค้าที่ต้องการแท้งหมึกขนาดใหญ่นะครับก็เป็นรุ่น Jet V2 นะครับ เครื่องพิมพ์ UV คืออะไรก็คือเครื่องพิมพ์ที่ พิมพ์แล้วแห้งเพราะแสง UV นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับจะแห้งเพราะแสง UV นะครับ ปกติแล้วหมึกทั่วๆไปนะครับก็จะแห้งเพราะ อากาศนะครับก็คือพิมพ์มาแล้วก็ จะระเหยแห้งไปนะครับแต่อันนี้ก็คือจะแห้งเพราะแสงนะครับแสงสีม่วงนะครับแสง UV นั่นเอง นะครับ ด้วยเหตุที่เครื่องนะครับ พิมพ์ออกมาแล้วหมึกแห้งเพราะแสง UV นะครับทำให้เขาพิมพ์ได้ทุกวัสดุปกติแล้วเครื่องพิมพ์ทุกชนิดนะครับก็ วัสดุที่จะพิมพ์ได้ก็คือต้องเคลือบผิวมาเพื่อหมึกนั้นๆนะครับจึงจะพิมพ์ได้นะครับเช่นเราใช้หมึก ทั่วไปที่บ้านนะครับก็ต้องซื้อวัสดุที่ รองรับหมึก inkjet นะครับก็คือเคลือบมาเช่นกระดาษโฟโต้กระดาษ glossy นะครับ แต่ UV นะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุเคลือบหรือไม่เคลือบผิวหรือแม้แต่ ไม่ได้ทำมาเพื่อพิมพ์ก็พิมพ์ได้นะครับนะตัวนี้ ครับอันนี้ผมปริ้นนะครับรองพื้นขาว นะครับ ในเครื่อง UV นี้เราสามารถนะครับสร้างสรรค์งานได้ หลากหลายนะครับสร้างเขาเรียกอะไรความเป็นต่อนะครับในการงานในงานพิมพ์นะครับ ก็ถ้าเครื่องชนิดอื่นพิมพ์ไม่ได้นะครับก็นึกถึง UV ไว้นะครับ ก็จะพิมพ์ได้หมดนะครับอะไรที่ใส่เครื่องได้นะครับก็พิมพ์ได้นะครับอันนี้ก็คือฟอยล์ เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับก็คือไม่ได้ทำมาเพื่อพิมพ์นะครับแต่ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับเราสามารถสร้างสติกเกอร์นะครับอันนี้ตัดไปแล้วนะครับเป็นงานฉลากสินค้านะครับเนี่ยเป็นฟอยล์เงินนะครับ เราก็จะได้งานพิมพ์ที่มีเอกลักษณ์หรือรูปแบบเฉพาะนะครับสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานนามบัตรงานฉลากสินค้านะครับงานป้ายต่างๆนะครับ เราเจอวัสดุอะไรที่น่าสนใจนะครับนะอย่างอันนี้เป็น เมนูอาหารนะครับพิมพ์บนแผ่นพลาสติกหนาพอสมควร แผ่นพลาสติกก็ประมาณนะครับ2มิลก็สามารถพิมพ์ได้นะครับอันนี้เราก็ทำนามบัตรได้เลยนะครับ ตัดออกมาเป็นนามบัตรก็ได้นะครับหรือทำเป็น เมนูโปรชัวต่างๆก็สามารถทำได้นะครับความสวยความละเอียดก็ ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราปรับนะครับตัวนี้จะใช้เป็นตัวลิฟนะครับ ในการสั่งพิมพ์นะครับเป็นโปรแกรมควบคุมสีขาวนะครับ และก็ควบคุมในการพิมพ์นะครับ นี่จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ฟอยล์สติกเกอร์ฟอยล์ทองนะครับ เราสามารถเจาะให้เขาเรียกอะไรอ่ะให้เห็นตัวสีทองได้นะครับทำให้เราออกแบบงานสติกเกอร์นะครับงานฉลากสินค้าออกมานะครับสวยงาม นี่อันนี้เป็น งานที่สี soft ลงมานะครับไม่เน้นสีสด นะครับเป็นไฟล์ที่ แนวแบบ soft ๆหน่อยนะครับ หลากหลายนะครับก็คืออยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องสนว่า วัสดุนั้นทำมาเพื่อหมึกชนิดไหนนะครับงาน UV จะเหมาะกับพวกงานประเภทนั้นนะครับ เนี่ยผมก็ซื้อนะครับวัสดุมา test เยอะเลยนะครับ เพื่อให้เกิดความหลากหลายนะครับในการ present ให้ลูกค้าดูนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็จุดเด่นก็คือ แท้งหมึกนะครับจะเป็น 250 ml นะครับ ซึ่งเราได้คัดหาจากโรงงานมาให้เหมาะกับเครื่องนะครับ ตัวสีขาวนะครับซึ่งเป็นหมึกที่ใช้เยอะสุดนะครับเราก็ มีตัว เช็คหมึกนะครับก็คือจะขึ้นเตือนเมื่อ หมึกใกล้หมดนั่นเองนะครับด้านหลังก็จะเป็นหมึกทิ้งนะครับ ปกติแล้วเครื่องพิมพ์เวลาล้างหัวพิมพ์นะครับเมื่อเราสั่งทำความสะอาดหัวพิมพ์มันก็จะมีหมึกทิ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เครื่องพิมพ์ทุกรุ่นของเรานะครับไม่ใส่ตัวกรองนะครับด้วย เทคโนโลยี iSmart ของเรานะครับก็คือจะ รับประกันได้ว่าหัวหมึกพิมพ์นะครับแม้ไม่มีตัวกรองก็ไม่ทำให้หัวพิมพ์อุดตันแน่นอนนะครับ และเรายังกล้ารับประกันหัวพิมพ์1ปีนะครับ เครื่องถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับแบบ smart นะครับก็คือ เราจะเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ภายในเครื่องนะครับเพื่อให้ดูเรียบง่ายและใช้งานง่ายนะครับการบำรุงรักษาส่วนมากก็ทำได้ที่ตัว driver ของเครื่องได้เลยนะครับ ก็เติมพิมพ์นะครับความเร็วความช้านะครับขึ้นอยู่กับความละเอียดที่เราตั้งนะครับและความเข้มของสีนะครับแล้วก็โหมดการพิมพ์สีขาว นะครับรวมถึงการพิมพ์ทางหรือ2ทางนะครับในโหมดที่เราปรับที่ตัวโปรแกรมนะครับ โดยเรามีให้เลือกนะครับ2รุ่นนะครับสำหรับสีขาวนะครับก็คือเป็นรุ่นธรรมดาที่ ตัวแท้งนะครับเป็นขนาด 80 ml เป็นแท้งแท้นะครับแต่ว่าสีขาวแล้วก็มีตัวกวนให้เหมือนกันนะครับเป็น 250 ml กับแบบทุกสีเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นสีสีนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการพิมพ์สีขาวนะครับ นะครับอันนี้ก็ปริ้นจากตัว อันนี้ปริ้นอะไรเนี่ย A UV เนาะ อันนี้ก็ปริ้นจาก UV นะครับแต่ก็จะเห็นว่าสีสดนะครับ หมึกใหม่ของเราก็คือสีคล้ายๆ Eco Solvent เลยนะครับปกติแล้ว UV จะให้สีที่ จืดกว่านะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับก็ทำให้ สีสันสดใสนะครับเข้มมากนะครับกว่าหมึกทั่วไปถึง 30% นะครับอันนี้เป็นหมึกเกรด 2-3 ปีนะครับ outdoor นะครับ ก็เป็นหมึกกันน้ำชนิดหนึ่งนะครับที่แห้งด้วยแสง UV นะครับ อันนี้ เราสั่งปริ้นนะครับรูปหมีน้อย แสงก็จะวิบวับวิบวับนะครับ ก็นะครับก็เราขายทั้งแบบมีประกันและไม่มีประกันนะครับก็ลูกค้าท่านใดมีงบเท่าไหร่ก็สามารถแจ้งมาได้นะครับเราออกแบบเครื่องให้เหมาะกับ ทุกๆกลุ่มการใช้งานนะครับโดยคำนึงถึง การใช้งานเป็นหลักนะครับการใช้งานจริงเป็นหลักนะครับ ก็นะครับติดสงสัยด้านใดหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักหาเราได้ตลอดนะครับถ้าไม่นอนรับประกันได้ว่าตอบไวแน่นอนนะครับสวัสดีครับ